พรีเมียม
ลิปสติกแม่ยี่ห้ออะไรสวยติดทนดีมากเลยค่ะ
กูไม่ได้ซื้อเลยค่ะช่างแต่งหน้าซื้อหมดค่ะชีวิตนี้กูไม่เคยซื้อเครื่องสำอางค่ะ
อ่า
เราจ้างช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้ามีหน้าที่ซื้อมาค่ะ
แม่จะเล่นการเมืองอีกไหม FC
เล่นไม่ได้ค่ะโดนใบแดงค่ะแต่ว่าพ้นเดือนนี้นะแต่ว่าไม่ ก็เลยไม่ไปเปิดคำพิพากษาว่าวันไหน พ้นแล้วแหละ เพิ่งพ้นเดือนนี้คุณผู้ชมสิงหาคมเนี่ย แต่ก็มีหลายพรรคมาจีบฉันนะไปเล่นการเมืองแต่ฉันไม่เล่นละ ฉันแก่แล้ว กินอิ่มก็ยังเหนื่อยเลยคุณผู้ชมจะให้ฉันไปเล่นการเมือง เล่นไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชม
แม่ชอบอะไรที่สุดในร้านถ้าเป็นอาหารทะเล
เมื่อกี้นี้ที่กินน่ะกุ้งเขาอะอย่างนี้เลยมันกุ้งแบบโหแบบเหมือนจะไปกินกุ้งแม่น้ำตัวหนึ่งเป็นแบบ500นะ2ตัวพันนะแล้วก็ที่อร่อยที่สุดก็คือ รองลงมาเนี่ยก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็หอยอร่อยมากสดมากสดมากๆพอดีแม่จะไม่กินของไม่สุกไงแต่มันน่ากินนะถ้าคนชอบกินเนี่ย แต่ของไม่สุกคุณแม่ไม่กินไงเพราะว่า ก็หวาน เนิบเนิบอร่อยมากหอยหวานหอยเชลล์เขาก็อร่อยมากเพราะเขาใส่เนยลงไปแต่ปลาหมึกเนี่ยเรากำลังรอให้มันสุกอยู่แล้วก็ ขนมเค้กก็อร่อยนี่คุณผู้ชมนี่ แบบเค้กเขาเป็นแบบไฮโซเลยนะแต่ว่าคุณแม่อายุเยอะแล้วเนี่ยพวกนมเนยอะไรพวกเนี้ยคุณแม่ต้องกินน้อยๆไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้กรดมันจะไหลย้อนอันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องกินตากล้องก็ชอบกินของหวานนะแล้วของหวานที่ รสช่องอร่อยมากแม่ก็ อร่อยนะผลไม้ก็สด สด เยี่ยมคือแบบว่า VIP หมดอ่ะ VIP หมดเลย
แม่
นะครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อย
แล้วมันจะหยุดไลฟ์ทำไมอีโง่ มึงต้องไลฟ์ต่อให้มันคนดู10 ล้านเลยมึงจะได้รวยหมื่นล้าน
แม่จะทำไงให้คนดูเป็นหมื่น
ฮะ
ทำไงให้คนดูเป็นหมื่น
ก็ไลฟ์ต่อแล้วด่ามันไปเรื่อยๆไง
ไปเรื่อยๆโอเค
เดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกเอาเดี๋ยวแจก เดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกอ่ะฉันขอขายของหน่อยนะไหนๆแกก็มา
เอาได้เลยแม่ลุย
ใครที่สนใจ รอ500กล่องสุ่มแม่ลีน่ารอเรือ500รอเรือ500กล่องละ500 บาทวงเงินนะคะลุ้นเงิน2 ล้านบาทลุ้นเงิน2 ล้านบาทนะไปที่ ต้องโอนเงินมาก่อนไปที่เพจข่าวโหดอะนะโอนเงินมาก่อนนะโอนเงินมาก่อนเพราะว่าระบบดูดฉันยังทำไม่เป็นฉันสมัครแล้วจะทำไม่เป็นเดี๋ยวจะไปหาคนเก่งๆมาสอนแล้วว่าถ้าใครเป็นเนี่ยก็มาสอนฉันทำเดี๋ยวฉันจ้างฉันให้ 5,000 บาท ทำไม่เป็นแล้วก็อันนี้ขอขายของหน่อยนะจ๊ะคนสวย
เลยแม่
นี่สบู่หน้าใสลีน่าจังจ้ะสบู่หน้าใสลีน่าจังที่ว่าให้แม่ไอ้บอยทีวีพูไป30ก้อนนี่ก้อนละ50 บาท55 กรัมนะจ๊ะคือล้างหน้าแล้วก็จะลดฝ้ากระจุดด่างดำหน้าใสมันตูดเด็กล้างนมนมก็เด้งจ้ะล้างจิมีจิมีก็หอมผัวเลียทั้งคืนนะจ๊ะแล้วล้างตูดตูดก็เด้งหายเหม็นนะคะผัวเยเอามันค่ะล้างโคยโคยก็เรืองแสงเป็นสีชมพูนะจ๊ะล้างจักรแลกินเต่าก็หายหมดจ้ะล้างส้นตีนก็หายหมดสรุปแล้วก้อนหนึ่งใช้ได้ตั้งแต่หน้าจดตีนจ้า ทักไลน์มาเลย @leena.gang อันนี้เดี๋ยวให้คนนี้ไปล้างผัวจะได้เลียทั้งคืน อ่ะถุงอาจจะเลอะหน่อยเนาะ ฮะ
ID ไลน์บอกลูกค้าหน่อย
ID Line นะคะ @leena.gang @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดนะคะโทรมาก็ได้นะคะ 0816304622 ค่ะ
บอกว่าเต้นดิแม่
โอ้ยเดี๋ยวคนมองมีเพลงให้เต้นหรือเปล่า ฉัน
อะไรอ่ะนึกว่าใบกัญชานะคะ
ฮะไม่เป็นสบู่ค่ะเป็นสบู่
แม่ไปร้านโปรดหนูด้วย
เพลง อารมณ์เสียอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
สุดยอด แบบใหม่แบบสับนะคะโอ้โห จริงๆเอาพี่ขวดที่เท่าไหร่
แม่ให้แม่กินแม่กินหมดนะ
เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆคือฉันจะเอากลับบ้านไปแดกเป็นเดือนค่ะ งกค่ะ ทั้งทีนี่เพราะฉะนั้นไม่ได้
ตั้งแต่ไลฟ์สดมาก็วันนี้แม่คนดูเพจเยอะมาก
เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เหลือ 4,300 4,200
จังหวะนั้นเนาะที่ปรินาเสียดายไม่มีจังหวะแต่ว่ากลัว ตอบมันไม่เป็นไรแต่ใน Facebook เราไม่รู้นะที่มันไม่ที่ปรินาไงที่มันอย่างนี้ไง นี่ มีจังหวะจะมันมาก อุ้ยเวียนหัวเลย นี่เอาแว่น แปลน้ำมาให้แก้วหนึ่งน้ำเขียวมีป่ะน้ำเขียว
น้ำเขียว
น้ำเขียวไม่มีอะดิ
น้ำอัดลมอ่ะ
น้ำเขียวไม่มีแดงส้มโค้กเป๊ปซี่สไปซ์
เอาสไปซ์ ใส่น้ำแข็งเยอะๆนะลูกไม่ชอบกินเย็นๆ
ร้อนนะเนี่ย
ยังไม่สุกเอาสุกๆคุณผู้ชมมาได้เลยนะติดเกาะ เป็นร้านอาหารทะเลบุฟเฟ่หัวละ499น้ำก็ฟรีขนมอะไรฟรีทุกอย่างไม่อั้นนะไม่จำกัดเวลาแล้วเขาก็เปิดถ้าเสาร์อาทิตย์
เปิดเที่ยงครับ
เปิดเที่ยงวันธรรมดา
ไงแนะนำเสาร์อาทิตย์มาก่อนเวลา
มาก่อนเวลานะแล้วมีที่จอดรถมารถไฟฟ้าก็ได้รถไฟฟ้าอยู่ตรงไหนบอกเขาเร็ว
BTS สถานีสำโรงนะครับตรงประตูทางออกที่3นะต่อสองแถววินมอเตอร์ไซค์ก็ได้แท็กซี่ก็ได้บอกว่ามาร้านติดเกาะห่างจาก BTS ประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ
หาไม่ยากคุณผู้ชมเข้า GPS พิมพ์เลยเมื่อกี้เราก็พิมพ์เรามาจากประตูน้ำเราพิมพ์คำว่าติดเกาะมันมาถึงนี่เลยมันบอกมาถึงตรงนี้เลย ง่ายมากค่ะสะดวกสบายนะคะคุณผู้ชม เขาบอกได้เลยว่าสะอาดแล้ววัตถุดิบคุณภาพ5ดาว พรีเมียมเกรดพรีเมียมทั้งนั้นคุณผู้ชมแล้วน้ำจิ้มอร่อยมากแซ่บมากของหวานก็แซ่บผลไม้ก็สะอาดผักก็สะอาดผักก็สะอาดแล้วก็วัตถุดิบนี่เกรดพรีเมียมกุ้งนี่เป็นแบบ8ตัวโลนะไม่ได้แบบวิญญาณกุ้งนะคุณผู้ชมเนี่ยตัวนึงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น มาให้ได้ติดเกาะ499แดกไม่อั้นไม่จำกัดเวลา เสาร์อาทิตย์มาเที่ยงวันธรรมดาบ่าย3 ถึง 11 โมงพอละเหนื่อยบ๊ายบาย I love you.
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณมากเลยตึง